รายวิชาพื้นฐานการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ รหัสวิชา สองสองศูนย์สี่ สองศูนย์ศูนย์หก นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าจุดประสงค์รายวิชามีอะไรบ้าง เขาบอกว่ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการเขียนโปรแกรม อันที่สองนะคะ วิเคราะห์งาน ใช้ผังงานและรหัสเทียม เพื่อลำดับขั้นตอนการทำงานได้ อันที่สามออกแบบโปรแกรมประยุกต์ทางธุรกิจอย่างง่าย อันที่สี่ใช้ภาษาคอมพิวเตอร์ เขียนคำสั่งควบคุมการทำงานเบื้องต้น และห้านะคะ มีคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมที่ดีในการใช้คอมพิวเตอร์ สมรรถนะรายวิชา เมื่อนักเรียนเรียนแล้วนักเรียนจะต้องทำอะไรได้บ้าง แรกอันแรกเลยนะคะ ต้องแสดงความรู้เกี่ยวกับหลักการเขียนโปรแกรมและวิเคราะห์งานได้ อันที่สองออกแบบเขียนผังงานรหัสเทียม ขั้นตอนการแก้ปัญหาหรืออัลกอริทึมได้ แล้วก็อันสุดท้ายเลยนะคะ เขียนโปรแกรมธุรกิจอย่างง่ายได้ อันนี้อาจจะยังยังไม่แน่ใจว่าว่าจะจะได้เรียนทันหรือเปล่า ไม่งั้นก็จะอยู่ในภาคเรียนที่สองของระดับปวชสองนะคะคำอธิบายในวิชาบอกว่า ศึกษาและปฏิบัติเกี่ยวกับหลักการเขียนโปรแกรม และวิเคราะห์งาน ผังงาน รหัสเทียม ขั้นตอนการแก้ปัญหา โครงสร้าง ภาษาคอมพิวเตอร์ และการใช้กระบวนการเขียนโปรแกรม คำสั่ง การคำนวณเงื่อนไข และการทำซ้ำ การออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่าย เพื่อประยุกต์ในงานธุรกิจ ครูแบ่งหน่วยการเรียนออกเป็นทั้งหมดสิบหน่วยนะคะสิบหน่วย หน่วยที่หนึ่งนะคะ หน่วยที่หนึ่งเราก็จะเรียนเกี่ยวกับพื้นฐานเกี่ยวกับเซตก่อนจำนวนสี่ชั่วโมง หน่วยที่สองจะเป็นตรรกศาสตร์นะคะ หน่วยที่สามการคำนวณของคอมพิวเตอร์แล้วเราก็จะสอบสอบในหน่วยที่หนึ่งที่สองกันนะคะ หน่วยที่สี่ก็จะเป็นภาษาคอมพิวเตอร์และการพัฒนาโปรแกรม หน่วยที่ห้าการกำหนดวิเคราะห์ปัญหา หน่วยที่หกการเขียนผังงาน หน่วยที่เจ็ดรหัสเทียมนะคะ หน่วยที่แปดการทำงานแบบลำดับ หน่วยที่เก้าการทำงานแบบทางเลือก แล้วก็หน่วยที่สิบการทำงานแบบทำซ้ำนะคะ ถ้าไม่ติดอะไรก็จะให้เขียนโปรแกรมทางธุรกิจอย่างง่ายด้วย เดี๋ยวเราดูกันก่อนนะคะ